ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ยู ซี เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาชม นโยบายและความปลอดภัยนะครับของ YouTube ผมคิดว่าหลายๆท่านอาจจะเคยอ่านมาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าบางคนก็ อาจจะยังไม่เคยอ่านนะครับผม ก็วันนี้ผมถือโอกาสนะครับมาอ่าน นโยบายนะครับของ YouTube ให้ฟังเลยแล้วกันครับ ว่ามีกฎเกณฑ์อะไรบ้างที่เราต้อง เรียนรู้นะครับผมอ้าว นะฮะนโยบายและความปลอดภัย เมื่อคุณใช้ YouTube ก็เหมือนกับคุณเข้าร่วมชุมชนที่มีผู้คนมากมายจากทั่วโลกมารวมกัน ฟีเจอร์ใหม่ที่ยอดเยี่ยมของชุมชน YouTube ต้องอาศัยความไว้วางใจในระดับหนึ่ง ผู้ใช้นับล้านคนต่างก็เคารพความไว้วางใจนี้ และเราไว้วางใจ ให้คุณมีความรับผิดชอบเช่นกัน การปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้านล่างจะช่วยให้ YouTube เป็นสถานที่ที่สนุกสนานและเพลิดเพลินสำหรับทุกคน คุณอาจไม่ชื่นชอบทุกสิ่งที่เห็นบน YouTube หากคิดว่าเนื้อหา ไม่เหมาะสมเราขอแนะนำให้ใช้ฟีเจอร์การแจ้งว่าไม่เหมาะสม เพื่อส่ง เนื้อหาดังกล่าวให้เจ้าหน้าที่ YouTube ตรวจสอบ ซึ่งจะดำเนินการกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อพิจารณาว่ามีการละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนหรือไม่นะครับ ในส่วนนี้ก็คือ YouTube จะมีการ มีเจ้าหน้าที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เกี่ยวกับการแจ้งความไม่เหมาะสมนะครับ และนี่คือกฎทั่วไปที่จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆได้โปรดปฏิบัติตามกฎเหล่านี้อย่างเคร่งครัด และจำให้ขึ้นใจ อย่าพยายามค้นหาช่องโหว่หรือพยายามบิดเบือนหลักเกณฑ์ เพียงแค่ทำความเข้าใจและพยายามเคารพเจตนาในการสร้างกฎด้วย กฎข้อที่หนึ่งนะครับ ภาพเปลือยหรือเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ YouTube ไม่ได้มีไว้สำหรับสื่อลามกหรือเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างโจ่งแจ้ง หากวิดีโอของคุณมีลักษณะดังกล่าว แม้จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับตัวคุณเองก็ตาม อย่าโพสต์วิดีโอในลักษณะเช่นนี้ลงใน YouTube นอกจากนี้ โปรดทราบว่าเราทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้มี อำนาจบังคับ ใช้กฎกฎใช้กฎหมาย และมีการรายงานเรื่องการละเมิดเด็ก ข้อสองครับ เนื้อหาที่เป็นอันตรายหรือให้โทษ อย่าโพสต์วิดีโอที่ส่งเสริมให้ผู้อื่น โดยเฉพาะเด็กๆทำในสิ่งที่อาจจะทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส วิดีโอที่แสดงการกระทำที่ให้โทษหรือเป็นอันตรายอาจถูกจำกัดอายุ หรือถูกนำออกทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของวิดีโอ ข้อสาม เนื้อหาแสดงความเกลียดชังผลิตภัณฑ์นี้ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการแสดงออกอย่างอิสระ แต่เราไม่สนับสนุนเนื้อหาที่ส่งเสริมความรุนแรงต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลอันเนื่องมาจากเชื้อชาติ หรือถิ่นกำเนิดศาสนา ความทุพพลภาพ เพศ อายุ สัญชาติ สถานะทหาร ผ่านศึก ชนชั้นทางสังคม รสนิยมทางเพศ หรืออัตลักษณ์ทางเพศ หรือเนื้อหาที่ยั่วยุให้เกิดความเกลียดชังต่อลักษณะเหล่านี้นะฮะ ก็ เนื้อหานี้ก็ มีอยู่มากมายนะครับบน YouTube อย่างเช่น เรื่องการ เชื้อชาตินะครับ การเหยียด นะฮะ พวกนี้ การ วิดีโอที่ส่งเสริมนะฮะ ในการ ไม่ดีต่างๆครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ก็ยังพอเจออยู่บ้างเนาะใน YouTube นะครับ ข้อสี่ครับผม ภาพหรือเนื้อหาที่มีความรุนแรง เราไม่ยอมรับการโพสต์เนื้อหาที่รุนแรงหรือนองเลือด โดยมีจุดมุ่งหมายหลัก เพื่อทำให้ตกใจสะเทือนอารมณ์ หรือโดยไม่มีเหตุอันสมควร หากต้องการโพสต์เนื้อหา ที่โจ่งแจ้งในบริบท ของข่าวหรือสารคดีโปรดให้ข้อมูล ที่เพียงพอเพื่อช่วยให้ผู้คน เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำการรุนแรงใดๆนะครับ ข้อนี้ก็จะคล้ายๆข้อสามนะ ต่อไปข้อห้าครับผม การคุกคามและการกลั่นแกล้งบนอินเทอร์เน็ต คุณไม่สามารถโพสต์วิดีโอและความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมบน YouTube หากมีการละเมิดอันมีเจตนาให้เกิดผลเสีย หายแก่ผู้อื่น คุณสามารถรายงานมาที่เรา และเราจะทำการนำวิดีโอออกในบางกรณีผู้ใช้อาจได้รับความรำคาญหรือเจอปัญหาเล็กน้อย และควรเพิกเฉยต่อปัญหาดังกล่าว ข้อที่หก สแปม ข้อมูลเมตตาที่ทำให้เข้าใจผิดหรือสแปม ครับ ไม่มีใครชอบสแปม ดังนั้นอย่าสร้างคำอธิบาย อย่าแท็ก ชื่อหรือภาพขนาดย่อที่ทำให้เข้าใจผิดเพื่อเพิ่มยอดดู และไม่ควรโพสต์เนื้อหาจำนวนมากที่ไม่กำหนดกลุ่มเป้าหมาย ไม่เป็นที่ต้องการหรือซ้ำซ้อนรวมถึงความคิดเห็นและข้อความส่วนตัว ข้อที่เจ็ด การคุกคาม การกระทำบางอย่างเช่นพฤติกรรมขโมย การคุกคาม การขู่เข็น การล่วงละเมิด การข่มขู่ การล่วงล้ำความเป็นส่วนตัว การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น และการยั่วยุผู้อื่นให้กระทำความรุนแรง หรือละเมิดข้อกำหนดในการให้บริการจะถือเป็นความผิดร้ายแรง ผู้ที่ถูกจับได้ว่ากระทำการดังกล่าวอาจถูกแบนจากการใช้ YouTube อย่างถาวร โดนอย่างถาวรเลยนะครับ ข้อนี้นะฮะ สิ่งต่างๆที่เป็นการยั่วยุนะครับ การปั่นต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความรุนแรงนะครับ การเอาข้อมูลของคนอื่นมาเปิดเผยนะครับ ก็เป็นความผิดนะครับ ข้อที่แปด ลิขสิทธิ์ โปรดเคารพกฎหมายลิขสิทธิ์และอัปโหลดเฉพาะวิดีโอที่คุณสร้างหรือได้รับอนุญาตให้ใช้เท่านั้น อย่าอัปโหลดวิดีโอที่คุณไม่ได้สร้างขึ้นหรือใช้เนื้อหาในวิดีโอที่บุคคลอื่นเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โดยไม่ได้รับ อนุญาต เช่นแทร็กเพลง ข้อมูลโค้ดของโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์ หรือวิดีโอที่สร้างโดยผู้ใช้รายอื่น โปรดไปที่ศูนย์ข้อมูลลิขสิทธิ์ของเรา สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ข้อที่เก้า ข้อมูลส่วนบุคคลหากมีโพสต์ข้อมูลส่วนบุคคลหรืออัปโหลดวิดีโอ ของคุณโดยไม่ได้รับการยินยอมจากคุณ คุณสามารถขอให้เรา นำเนื้อหาออกได้ตามหลักเกณฑ์เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็ถ้ามีใครเอาวิดีโอหรือเอา ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรานะครับ ไปทำเป็นวิดีโอลง YouTube นะครับ ผมสามารถแจ้งได้นะครับ ถือว่าเราเป็นผู้เสียหายนะครับ เราสามารถแจ้งเข้าไปยัง YouTube ได้นะครับ
ข้อที่สิบ
การแอบอ้างบุคคลอื่น บัญชีที่สร้างมาเพื่อแอบอ้างเป็นช่องหรือบุคคลอื่น อาจถูกนำออกตามนโยบายการแอบอ้างบุคคล อื่นของเรา ข้อนี้ครับก็ประมาณว่า เหมือนเราปลอมตัวแอบอ้างนะฮะ ใช้ชื่อคนนั้นคนโน้นคนนี้คนดังนะครับ มาเป็นชื่อช่องนะครับ ซึ่งให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าช่องนั้นนะเป็นช่องของ คนดังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ถือว่ามีความผิดนะครับ ห้ามแอบอ้างนะครับ
ข้อสิบเอ็ด
ครับความปลอดภัยของเด็กดูวิธีที่เราปกป้อง ผู้เยาว์ในระบบนิเวศ YouTube นอกจากนี้โปรดทราบว่าเราทำงานอย่างใกล้ชิด กับผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายและจะรายงานเรื่องการล่วงละเมิดเด็กนะครับ คือ YouTube จะให้ความสำคัญของเด็กมากนะครับ การล่วงละเมิด คือมันมีหลายแบบนะครับ การ ดูถูกเหยียดหยาม การด่านะครับ เด็กนะครับ มันเคยมีมาแล้วนะครับ YouTube นะครับ ที่ เกิดการคอมเมนต์ กันไปกันมานะครับ แล้วก็มีการเหมือน เหมือนไปทำร้ายเด็กนะฮะ หมายถึงว่าเป็นการ คอมเมนต์หรือโพสต์อะไรต่างๆนะครับ นโยบายเพิ่มเติม นโยบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ สรุปบทสุดท้ายครับ หากครีเอเตอร์ YouTube ในและหรือนอกแพลตฟอร์ม มีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อผู้ใช้ชุมชน พนักงาน หรือระบบนิเวศ เราอาจดำเนินมาตรการต่างๆ ตามปัจจัยหลายประการ ซึ่งรวมถึง แต่ไม่จำกัดเพียงระดับความรุนแรงของพฤติกรรม หรือการมีอยู่ของรูปแบบพฤติกรรมที่อันตราย โดยมาตรการของเรามีตั้งแต่การระงับสิทธิพิเศษของครีเอเตอร์ไปจนถึงยุติการใช้ บัญชีนะครับ คือถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับผมและ YouTube ตรวจสอบแล้วว่าคุณละเมิดกฎนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะมีการระงับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ รวมไปจนถึงร้ายแรงที่สุดก็คือ ยุติบัญชีของคุณนะครับ อ่า ก็หลังจากฟังมาถึงจนจุดนี้จุดจุดนี้แล้วนะครับ ผมก็ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับกฎต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นการมาอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ผมก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการชม YouTube นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ